แต่ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนหน้าหนาวหน้าฝน
เออครับ
หน้าร้อนหน้าแล้ง
เอ
ชื่อของคนคนนี้ก็ยังอยู่ในใจของเราตลอดมาค่ะ
อ ครับ เออ
ลุงพลกับป้าแตนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ไม่รู้
อ้าวเหรอครับ
ลุงพลล่าสุดนะคะ วันนี้ก็ไปอีกแล้วค่ะ
อื มครับ
เนื่องจากว่ามีเรื่องของศาลที่มีหมายมานะคะ
อา
ในเรื่องการครอบครองไม้มะค่า หรือเจ้าแม่โสระพี
โอ้ครับ
เป็นเรื่องค่ะวันนี้ตอน 9 โมงเช้านายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับนางสมพรหลับโพป้าแตนพร้อมด้วยทนายสมเกียรติโรจนวรกมลค่ะ
เออ อืม ครับ
ก็ไปถึงเนี่ยที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารในกรณีไต่สวนคดีครอบครองไม้มะค่า หรือว่าเจ้าแม่โสระพี เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าลุงพลเนี่ยนำท่อนไม้มะค่านี้มาตั้งไว้ที่ศาลเจ้าแม่โสระพีข้างบ้านลุงแกนั่นแหละค่ะ
อื ม เออ
ให้ชาวบ้านกราบไหว้เฉยเนี่ยท่อนนี้เองคุณสุวิทย์คุณผู้ชม
อื มครับ
ท่อนนี้แหละเป็นปัญหาที่จะต้องไปศาลวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็บอกอ้าวลุงพลไม้ท่อนนี้เอามาจากไหนเนี่ยลุงพลก็บอกอ๋อมันลอยน้ำมา
เออ อืมครับ
ลอยน้ำมาผมก็เลยไปเก็บมาเจ้าหน้าที่บอกมันจะใช่หรือเข้าข่ายครอบครองท่อนไม้มะค่าผิดกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของลุงพลนั้นน่ะมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของลุงพลจริงค่ะ
อืมครับ อา
มันเป็นที่ดินของทางด้านป่าเขาและเจ้าตัวเองก็บอกท่อนไม้นี่ลอยน้ำไม่มีหลักฐานว่าลอยมาอะไรยังไงบอกว่าเจอในคลองข้างบ้านก็ยังสืบพยานกันไม่ชัดเจนค่ะ
อื ม เออ
ล่าสุดทั้งหมดก็เลยนำหลักฐานที่บอกว่ามันลอยน้ำเนี่ยมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อสืบพยานวันนี้สืบพยานโจทก์ก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้
อื มครับ
สืบพยานจำเลยนะคะใช้เวลา
เออ
2 วันในคดีไม้ห่วงห้ามเขตป่าสงวนแห่งชาตินี้ค่ะถือว่าเป็นการทำไม้และมีไม้ท่อนห่วงห้ามเป็นคดีครอบครองไม้มะค่าหรือเจ้าแม่โสระพีอ่ะ
อืม อื
เดี๋ยวดูว่าจะมีหลักฐานและจะจบอย่างไรคดีลุงพลนี้ยังไม่จบสักคดีเลยนะคะเนี่ย
ม อา ครับอืม
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง